สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าร้านไดโซะแล้วนะคะ เราจะเข้าไปตะลุยช้อปปิ้งในไดโซะกันเลยค่ะแล้ว
เข้าไปข้างใน ไดโซะเลยนะคะ ว่าไปดูกันว่าวันนี้เราจะมาช้อปปิ้งได้อะไรกันบ้างนะคะ
เอารถช้อปปิ้งทำไมรถช้อปปิ้งเขาคันเล็กจัง ก็จะเอาตะกร้าใส่นะคะเพื่อนๆอย่างนี้นะ อ๋อ ไม่ถนัด โอเค ก็จะมาดู อุ๊ยน้องเคซีชอบมั้งนี่ตัวเนี้ย <laughs> เคซียังชอบตุ๊กตา <laughs> ตุ๊กตาสัตว์อยู่เลยนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ราคาเขาแค่ บาทบาทขึ้นไป อุ๊ยนี่น่ารัก น่ารัก นี่ที่ใส่สมุดเห็นไหม good idea นะ ที่ตั้งสมุด น่าซื้อ น่ารักไหมเก้าอี้ เราไปหาของที่เชอรี่อยากได้ดีกว่า นี่ก็จะเป็นพวกมาร์คหลายๆนะคะมาร์คทั้งหลายแหล่ นะ อันนี้อันเท่าไหร่อ่ะ มาร์คก็ไม่แพงมากนะคะ บาทอย่างที่บอกบาทกว่า เขาก็จะมีทุกอย่าง นี่นะคะ ไปจากบ้านเนี่ย แต่ใส่ของตามบาทเองค่ะเพื่อนๆ
สอง
เห็นปะ กล่องสองบาท น่าจะเป็นถุง ถุงใส่ผ้า นี่เป็นเอ่อที่เขาไปต่อให้เด็กๆไว้นั่งเล่นกันจะได้นุ่มๆเนาะ เป็นเหมือนที่ต่อ puzzle เขาเรียกบ้านเราเขาเรียกอะไรไม่รู้นะ แล้วก็ ของญี่ปุ่นนะคะ ที่เจี๊ยบชอบมันจะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆ มันจะเป็นถุงนะคะ ที่มันใหญ่ๆอย่างนี้แล้วก็ใส่ถุงม้วนๆนะคะ ของเขาแบบ good idea มากเลยอะดูดิ เห็นไหมแทนที่ พับๆแล้วก็ม้วนใส่ อันนี้เอาไว้สำหรับ ไปทางไกลนะคะ ไปเดินทางไปอะไรเงี้ย ของเขาเยอะมาก นะคะ เดี๋ยวนะ ไปหาของที่เราต้องการนี่ชอบมากพวกเครื่องหอม เป็นน้ำยา ปรับอากาศนะคะ Air Freshener นี่เกี่ยวกับพวกห้องน้ำนะคะเพื่อนๆ เจ็บเจอ
ของไดโซดีมากๆเลยเพื่อนๆนี่มันเป็นเป็นอุปกรณ์ที่แบบว่าเหมือนไป organizer นะคะ ไปแบบว่าไปจัดบ้านเราให้สะอาดเนี่ยมันเป็นนี่มันเป็นถาดที่ไปวางตามซิงค์ที่เราล้างของเนาะอย่างเงี้ย เอออันนี้อันนี้น่าไปเอาแล้วก็ที่เจี๊ยบเจอนะคะที่สนใจก็คือ มันจะเป็น ก้านพลาสติกแบบเนี้ย อย่างเงี้ยนะคะที่มีฝาอย่างเงี้ย เราไปใส่ในซิงค์ไปใส่ในซิงค์แล้วก็เวลาที่มีถุงเอ่อตามตลาดเราก็ไปครอบใส่ น่าซื้อไปใส่ตู้เอ่อ ตู้เสื้อผ้านะ closet น่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปด้วยแต่เจี๊ยบเป็นคน มีสามปีกสามห้องนอนก็ซื้อไปสามอันถูกมากเลยอ่ะ อันนี้อันเท่าไหร่ไม่รู้นะ ซื้อไปใส่ในตู้เสื้อผ้าไม่ให้เสื้อผ้ามีกลิ่นนะคะอับนะคะ อืมใส่ เรามีสามตู้เสื้อผ้าเราก็จะไปสามอัน เบาๆ ไปตากแดด หืม จะเป็นอะไรที่แบบทำออกมาได้ดีมากแล้วก็ อืมน่ารักดีอ่ะ อันนี้เราจะไปดูพวกผลิตภัณฑ์ของใช้ในบ้านนะ อืม อันนี้เป็นพวก ใส่ของใช้ มีอันนี้ชอบมากเลยเพื่อนๆดูดิ นี่เดี๋ยวจะซื้อไปไว้ร้านของ มันเก็บง่ายไว้ไปใส่ผักล้างนะคะแต่มันเก็บง่ายอ่ะชอบตรงนี้ กระเด้ง good idea มากเลยดูดิ นะ ผักผลไม้เพื่อนๆ good idea เนาะ มันเก็บได้ง่ายด้วยอ่ะแบบเนี้ยเนาะเดี๋ยวจะเอาไป เอาอันนี้ อันละบาทกว่า สำหรับทำพาสต้าในไมโครเวฟเพื่อนๆดีเนาะ เนี่ยใส่แล้วก็ต้มในนี้เลย เข้าไมโครเวฟง่ายแล้วนี่ก็เป็นพวก ขวดใส่ เครื่องปรุงนี่ชอบมากเลยกล่องแบบนี้ไปใส่พวกถั่วนะคะ ไปใส่ถั่วใส่พาสโซ่ โอ้ อันนี้เวลาพาสต้าเหลือก็ ใส่ในนี้นะคะไม่ต้องใส่ในถุง
ซื้อไปใส่ถั่วให้พี่ไบรอันนะ
โอ้โฮเพื่อนๆถ้าเจี๊ยบเดินตรงนี้นะไม่ได้ไปไหนหรอกเพราะว่าเจี๊ยบชอบมากเนี่ยชอบซื้อกล่องพวกเนี้ยไปใส่ถั่วนะคะไปใส่ถั่วแล้วก็ถ้าเหลือนะคะก็มันไม่เหม็นอับง่ายนะของพวกนี้ดีมากเลยชอบ เมื่อกี้จะเอาอันนี้ไว้ไปใส่เส้นดูให้เป็นระเบียบในชั้นของเรานะคะ น้ำตงน้ำตาลกาฟงกาแฟได้ได้หมดแล้วก็มันเข้ากันเป็นชั้นๆอย่างนี้ได้ด้วยนะ ดีไหมเอาไปเก็บในชั้นที่บ้านเราเนาะ ดีไหมเนี่ย ตายแล้วเจี๊ยบจะหมดเงินเยอะแยะนะเนี่ย เพราะเจี๊ยบมาร้านแบบนี้ไม่ได้เลยอะ good idea มาก มากับช้อน อันละบาทห้าสิบ ไปใส่เครื่องปรุง อืมน่ารักมาก แล้วเนี่ย มันสามารถในชั้นเรานะเนี่ยมันทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยได้ ไปใส่พริกป่นน้ำตาลเกลือน้ำปลาอะไรอย่างงี้ค่ะดึงออกมาก็ตักได้เลยมาพร้อมช้อนดีมากอันนี้คง คงต้องจัดนะคะเนี่ยต้องหาแบบหาของไปใส่ในบ้าน เอาไปสี่อันเลยนี่ตกลงว่าจะมาซื้อของให้เชอรี่หรือว่าจะมาซื้อของให้ตัวเองคะเพื่อนๆ <laughs> ตายแล้ว น่ารักมากเลยเอาไปจัดชั้นเดี๋ยวอ๋อ นี่เป็นพวกแป้งพวกเกลือเล็กๆอะน่ารักมากแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆ เวลาเทเกลือเทอะไรผงๆดีมากเลยอะ ตายแล้วอะ ต้องอดใจของเยอะมากที่บ้าน ใส่งาเข้าไปนะแล้วก็หมุน หมุนอย่างเงี้ย หมุนงาให้บดออกมาแทนที่จะปั่น อุ๊ยน่ารักมาก น่ารักดีเนาะ ถ้วยน้ำจิ้ม แก้วน้ำเชอรี่อยู่ไหนไม่รู้ โอ้โหดูดิของเขาแบบน่าใช้มาก น่าใช้มากๆเพื่อนๆนี่เป็นฝาปิดอุ่นของ นี่เป็นพวกเอ่อ ไปอัดเป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะอัดข้าวญี่ปุ่น เป็นกล่อง กล่องรูปสัตว์ดีเนาะ แล้วก็ส่วนเจ้าตัวนี้ก็เป็น ที่บดเหรออะไรอะ ทำข้าวซูชิ เนี่ยอันละไม่กี่บาทเองนี่ทำครีมบรูเล อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ มีมีที่ต้มไข่ด้วยนะคะ Hot Spring Egg Maker เป็นถาดหลุมสำหรับใส่แป้งใส่ไข่นะคะทำเอ่อทงคัตสึนะคะ
จะ
วันหลังเจ๊จะทำทงคัตสึให้เพื่อนๆดู อันนี้ก็น่าซื้อ และสามารถไปเป็นใส่ของได้ด้วยนะ ดีมากเลยอะ ที่พลาสติกปั้นข้าวนะคะเนี่ย จริงๆเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องใช้แบมบูแล้วเนาะ อย่างนี้ดีมาก มีทุกอย่างเลยอะ ที่ทำเค้ก อะไรแบบนวดแป้งและพวกนี้นะคะ มีถาดขนม นี่เครื่องขูดกะหล่ำดีเนาะ อันนี้เป็นเครื่องขูดแตงเหรอ ปอกแตง คนญี่ปุ่นกับเกาหลีชอบใช้กรรไกรตัดของมากเลยนะคะ แทนที่จะหั่นเขาก็ตัดเอาเนี่ย อันนี้อุ๊ยตัดก้ามปู อันนี้น่าเอา อันเครื่องมือกินก้ามปูค่ะเพื่อนๆ นี่ก็บาทเดียวต้องเอาค่ะ ซื้อไปไว้ที่ไหนนี่มาทั้งอันน่ารักมาก เนาะ นี่เป็นเครื่องขูดให้ของเป็นเส้นๆ ดีเนาะ อันนี้ก็ขูดชีสนะคะ Oh, I think I need to get this one for the crab also.
อาจะมาซื้อของให้เชอรี่ แล้วทำไมตัวเองมาซื้อของเข้าบ้านตัวเองเยอะแยะไปหมดเลยอะ เดี๋ยวบ้าน แต่เนาะทำอะไรที่แบบว่าเออมีความสุข เพราะว่าเราอยากจะจัดบ้านเรา นี่คิดว่าน่าจะเป็นแก้วที่เพื่อนเชอรี่อยากได้เนาะ เดี๋ยวดูดิ
ว่าโทรไปหาเพื่อนเชอรี่แหละ เขาจะเอาแบบนี้ เป็นแก้วนะคะ ก็โอเคค่ะ เพื่อนๆ ของเยอะมากเลยใจแตกแล้วค่ะ ซื้อของเต็มตะกร้าตัวเองเลยนะคะ คือแบบของมันน่าใช้จริงๆอ่ะเพื่อนๆ มันเป็นของพวก organize อะไรแบบนี้เนาะ แล้วยังไงนะคะเพื่อนๆ เดินนานแล้ว เพราะถ้าเดินนานแล้วจะหมดตัวเยอะค่ะ โอเคนะคะ เจอกัน
อุ๊ย เพื่อนๆได้ช้อนไปทำคลิปแล้วค่ะ นะคะ นี่โอ๊ยฝาปิดแก้วกาแฟดีเนาะ อันนี้ก็เป็น อันนี้ทำไมเราเขาเอาไปใช้อะไรเพื่อนๆงงมากเลยตัวเนี้ย เขาบอกว่าอะไรอ่ะ อ่านก็ไม่ค่อยออกด้วยเนี่ย อ่านยากอ่ะ ไปทำอะไร decoration เฉยๆอ่ะ เพื่ออะไรอ่ะ ไปใส่ในพาสต้าเพื่อไม่ให้พาสต้าเหม็นหรือยังไง
แล้วเราซื้อของไดโซเสร็จเราก็จะไปมิซุวะกันนะคะเพื่อนๆ ไปตลาดเกาหลีอีก ออกจากตลาดญี่ปุ่น ออกจากช้อปปิ้งญี่ปุ่นก็ช้อปปิ้งเกาหลีต่อเลยค่ะ
<laughs>
ของอันนี้เป็นตลาด เอ่อเกาหลีนะคะเพื่อนๆรู้สึกว่าตลาดนี้จะมาบ่อยมากอยากจะกินลาบไก่อะวันนี้ เดี๋ยวดูว่า แตงกวาลูกเล็ก นะคะไปทำลาบไก่ดีกว่าอยากกินลาบไก่ อืมเจ๊ขา อ๋อเจอแล้ว ผักชีอยู่นี่ค่ะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวไปทำลาบไก่กินกันวันนี้เพื่อนนะไปกินกับลาบ มีแบบหัวเดียวมีใหญ่มาก นะคะ บัวหัวบัวทอดกรอบเหรอ เดี๋ยวไปซื้อของเข้าบ้านก่อน มีแซลมอนแซลมอนมีอะไรเยอะแยะ ข้าวปากไก่ทอดมาน้ำจิ้มอะไรนะคะมีข้าวเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้อะไรโบโกกิ ก็เอาไปให้เรา มันมีไม่ค่อยเยอะเราก็จะเอาไปสักสอง เลือกอันที่สวยๆก่อนสองไปเลยนะคะ แบบ อืมอันนี้น่ากินมากจะเป็นแพ็ค ค่ะ แซลมอนก็ เจ้าค่ะ นี่เป็นหนึ่งแพ็คนะคะ โอเคนี่ สีไม่ค่อยสวย หอยไข่เม่นค่ะเพื่อนๆอะไรรู้เปล่า อุ๊ย เจ๊ชอบนี่มากเลยหัวหัวออคโตปัสนะคะหัวปลาหมึกยักษ์ไปยำค่ะเดี๋ยวจะซื้อไปหนึ่งอันเดี๋ยวว่าจบคลิปนี้ก่อนนะอุ๊ยเดี๋ยวซื้ออีก้าไปด้วย ปลาหมึกค่ะอันนี้อะไร นี่เป็นหัววาซาบิสดนะคะต้องไปขูดเองอันนี้เป็นวาซาบิแบบเผ็ดมาก เอาขวดที่น้ำใสๆอะค่ะ เอาอะไรสปีก็ ไข่ปลานะคะ เอาลุงที่ชอบมาซื้อ ซื้อไปทำ โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้เจี๊ยบก็ได้จ่ายตลาดเอ่อเกาหลีเสร็จแล้วนะคะเมื่อกี้ไปเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปหลายตลาดก็เลยรีบๆมาตลาดนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปตลาดจีนนะคะซื้อของเข้าบ้านแล้ววันนี้ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณมาก